ความมั่นใจดิกี้ไหนชิน
พอๆกันพอๆกันประมาณประมาณสอง
ชินขี้โม้ไอ้เหี้ย
ชินวุฒิไอ้
เดือนถึงสามเดือน
จบ
มันมี
เหี้ย
option พอกันแหละพอๆกัน
turn
โมยัดมา
ไม่ประเด็นคือดิจิมอนมันมาก่อนมันเลยมันเลยดูถี่กว่าแต่ว่าทีเนี้ยจริงๆแล้ว
จบเลย
เฮ้ยอย่าอย่าทำเยอะ
คือใกล้ๆกันเพราะว่าบางทีมันเริ่มออกกล่องนู้นกล่องนี้มาเรื่อยๆ
ยกไม่พักเลยเฮีย
อืม
ใช่ไหมหลังๆมันเริ่มมีกล่อง collectible
อย่าทำเด็ก
เอ้ยเราจะเล่นแค่นี้เลย
เริ่ม PRB เริ่มอะไรมันเริ่มซอยเข้ามา
จบเลย
ตอนก่อนหน้านี้มันมีแค่ OP กับ Starter ไง
ซอย ซอย
ตอนหลังเริ่มมี PRB เริ่มมี EB มันเริ่มซอยขึ้นเรื่อยๆซอยหน้าไง
ซอย ซอยอะไร
เฮียสิ่งนี้
จบเลย
เลือดเต็ม
เหนื่อยจังเลยอะเฮีย
เอานอนก่อนเคาะเลย
อืม
เก่งดีโดนสาม
เคาะเบ็ดแตกเลย
เดี๋ยวมา
โอเคเลยพี่
ไอ้เชี่ยนี่หนีอย่าหนีนะฮีปา
จบ turn รีแพร์ ศูนย์สามเลยเหรอส่วนแรงยังอะ
อย่าหนีนะไอ้สัส
วางหกใช่ไหม
โดนโดนโดนกูไอ้เหี้ย
โอเค
กูผิดอะไร
ตากูไม่ดี แก่ละ
กูผิดอะไร
เหี้ยอะไรนะ
เฮ้ยเก่งดีเลย
เฮ้ย
จบเลย
เชียร์
ตัวพีพีพีแตกแล้วไม่ไหว
ฮะ
แล้วงี้ก็โดนดิ
พี่พีบอกไอ้เหี้ยนั่งปั้นปั้นไปอุ่นสามตัวไปแตกซิโนโชออทัมมีสัตว์เสียเวลาชิบหาย
เฮ้ย ดูดี
แข่งได้ยังครับพี่เฟิร์ส
เพิ่งตื่นเหรอ
แข่งได้ยัง
แข่งอะไร
ไอ
อืม
มึงเจอ
ของรอบเนี้ย
มึงเจอชินยัง
มันแข่งได้ตีมันตั้งแต่ตีห้าแล้วไอ้เหี้ย
มึงเจอชินหรือยัง
เดี๋ยวมันทั้งหมดแล้วนะ
อืม
ชินแดงมึงอ่ะ
รีบเกิดก่อนนะซูโม่
จองสิทธิ์แล้ว
เจอแล้วบอก
หมด
จบจบจบ
ปากเนี่ย
ไม่โหตายเลยเนี่ย
เออ กูโหดตายเลย
ครับ
อาตีมา
อย่างเงี้ย ไลท์หนึ่งก่อน
แล้วถ้าเราเหลือแบบหนึ่งไว้เขาจะกลัวไหมถ้าเรามีเวทด้วย
เบิร์ดครับจังหวะนี้
เอาแตก
เฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้เด็กนี่
แต่มันชอบเรือหนึ่งไง
เอาแตกแจกห้าพันอีกไลท์หนึ่ง
เขาไม่ใส่บิ๊กมัมกันแล้ววะไอ้ที ทำไมเขาไม่ใส่บิ๊กมัมกันแล้ววะ
จบนี่กูเน้นจบคลิปไว
โดนแบนลิมิต
ไม่เขาไม่ให้ใส่คู่กับไอ้คาตา
คาตา
ไอ
เออลีดเนี้ย
เออบิ๊กมัมมันนะ
เออบิ๊กมัมคาตาห้ามใส่คู่กัน
อ๋อ
ลองเตะขากล้องนะครับ
ไม่ได้ใส่ได้อย่างแรง
อ๋อ
เขาเลยมองว่าคาตามันดูมันดูคุ้มกว่ามันได้ได้ทั้งบล็อกได้ดงเลสอะไรเงี้ยจังหวะใช้บางที
มันงัดแม่
ได้ตีด้วย
อืม ตีงัดด้วยเออ
มันคุ้มกว่าบิ๊กมัม
มาเลยไหม
อืม
แต่แล้วแล้วแต่คนจะมองอ่ะ
บอกครับ
มันเลยโดนเลยโดนไปห้ามใส่คู่กัน
สุดท้ายก็อยู่ที่ meta นะ ถ้า meta เป็นตัวเคิร์ฟกลางเยอะก็บิ๊กมันดีกว่า
ใช่ใช่มันมันบอกมันบอกยากว่ามันจะไปเวไหน
อืม เออ ก็ว่าอยู่ไม่เห็นมีใครใส่เลย
ไม่มันใส่ไม่ได้
เตะสักตัวได้จั่วเหมือนกัน
โอเค
ห้าห้า
โดต้ามันเก่งเกินฮะ
หืม
มันเก่งเกินใช่ปะ
เอาลงยากเอานี้ก่อน
มือก็เยอะ
โอเค
ได้บอร์ด
จั่วเลยครับ
ไม่กับแพ้อยู่ดีไม่ใช่ไหม
หึ
พี่ก็ก็โดนซอยอยู่ดี
ก็ก็จริงก็จริงก็จริง แหมหน้าผมจังเลยเฮีย
คนน้าพูดอะไรก็ได้ไม่รู้เหรอร้านเนี้ย
อืม
เออจริง คนชนะพูดอะไรก็ได้ถูกไหมคนแพ้มีสิทธิ์พูดถูกไหม
อืม
ใช่
เออจบสองก่อนเนาะ
คนชนะคือคนเขียนประวัติศาสตร์
ก็เก่งดี
แฮปปี้มิล
ไอ้เหี้ย
พูดอะไรไม่ได้หรอกมันจะได้เขียน
เอานอนก่อนแต่ว่า
โอ้ เก่งดี เออเหี้ยไม่ต้องเล่นแล้วสี่
พี่แมน ตอนนี้ผมเล่นก่อน
เอาโทษได้เปล่า
ได้
เนี่ยก็
ใช่ไหมวะ
ใช่
ไม่กูเล่นหลัง
พี่มันโหดเกิน
เวลา
เมื่อกี้
เออ
เวลาพี่มาฆ่าในคลิปพี่อะ
เมื่อกี้กู กูเล่นหลัง
เหมือนกันแหละ
ใช่ใช่ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยกูเล่นก่อนนี่กูพูดผิด
เขาดง เขาดงแปดกูลงเหมือนเดิม
เออกูเล่นก่อน
มีอยู่ท่าเดียว
เล่นก่อนหรือเล่นหลังวะ
บิดเลยแล้วฮิวหนึ่งด้วยเป็นไง
เก่งดี
ช้าก่อนนะ
เจ๋ง นี่
ช่วยทิ้งด้วย
เอาเลย
จบแล้ว
โอเคก็เป็นโจหนึ่ง
อืม ไปละเคาะหนึ่งไลน์จบเทิร์นเลย
จบ
เออ
หนึ่ง
เราโวยวายแล้ววะไม่ด่าเราอะ
ไม่โวยวายวะ
เอาเอาเอา
อะไรวะเนะ
เป็นลุ่งพาน
เติ้นจัวครับพกวีด
มันโดน มันโดนจับเลยอะแดง
เจ็บ
อือหือ
เฮ้ยเอาไปเลย
อือหือ
จบตื้น
มันลิงก์ stat เท่าไหร่วะ
รีบรับมือเยอะ
มันห้าห้าเนาะ ยิงไม่ตาย เวลมันน้อยไป
ก็เป็นจัวเก้าดิ
เทคดีที่อะไรขนาดนี้
อือฮึ
โอ้ตาย
เฮ้ยมีชักว่าวแล้วเดี๋ยวนี้
ส่วนสี่
เทคลิส
ใช่
ส่วนห้า
ไม่ชักก็ละโพ
โอเค
เฮ้ยหยุดดิซีดี
ไม่ออกเวนั้นละ
อืม
อืม
ไม่โดน
มันต่อไม่ได้ไง
บิดหก
ก็ไม่
ลงไง
พัน
โดนไง
ลง ลง
ไม่โดนไง มันทำอะไรนะพี่บอย
ทิ้งอีเวนต์หนึ่งใบจั่วสอง
ทิ้งอีเวนต์หนึ่งใบ
ไปเลย
ไม่ทิ้งก็ได้ ไม่ได้จั่ว
โอ้ยของแดงของดี ทิ้งไปละเอาเปล่า
ทิ้งอีเวนต์อีเวนต์เลยเหรอ
ใช้เปล่า
ไม่ใช้หรอกไอ้เหี้ย
บิด บิดเอาเปล่า
ลงมาเล่นดีกว่า
เราแล้ว
บิดเอาพาวเปล่า
ฮ่าฮ่าไอ้เหี้ย
โอ้โห
เผื่อมีลบพลัง
จบเทิร์น
แพ้กี่โมง
ไม่รู้ ผ่านแล้ว
แล้วแล้วน้องเขาชอบใช้คุณเอาของ
ตอนจบ turn ถ้ามีเจ็ดด้งงัดสอง
จั่ว
บิดเป็นหก
บิดเป็นหก
สุดพอดี
เฮ้ย ถึง
นี่บิดต่อ
แปด
ตี
บล็อกปลา
เทป
ตี
บล็อกปลา
ไหนบล็อกปลาวะหกเหรอ
จบเทิร์น
หลอนกูพี่บอย
จบเลยแค่นี้เลย
ตายดิ
แค่นี้เลย
ไม่อยากเล่นจัด
มันทำไม่ได้อะ
มันจะปล่อย
อะ
มือใหญ่ไป
ก็ทำไม
ก็คนพ่อคนแม่
อุ้ย
เกมนี้ยากจัดเลย
แต่ไม่ใช่
เออไม่
เดี๋ยวก่อน
ยก
เออ
เอา
ก็มียกคอนห้าเลยเหรอ
เอาเก่งดี
เอาคอเบส
ยกคอนหก
ก็เก่งดี
ผ่าน
เอ้ย เดี๋ยวเอาไปไปนี้ตีกัน
นี่ไงมึงเอามาปาไง
เป็นเบสนะแล้วก็แอะ
แปลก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 โดนเยอะเกิน
โอ้ย
โดนโดนเยอะจริง
ไอ้เหี้ยอาโมโล
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
อันนั้นมา
มัน curve ไล่ต่อเลย
เออเออใช่
เออ
เออ curve มันสวยจัด
อ่ะ
ใช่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 
เออ
เล่นยา
เป็นจั่วยัง
อย่ารอมึงรอมึง
มันก็เอาขอบขึ้นมือดิ
จั่วไปเลย
จั่ว
มันก็จิบอันนี้
จบกันครับ
โอ้โหจั่วครับจบเลยครับ
แล้วก็จั่วอันนี้
ทำไมวะ
เออ
ทำไม
ลักคาย
นี่ก็เก็บไว้ก่อน
นี่เก็บไว้ก่อน
ทำไมวะ
แค่นั้น
ทำไมวะ
จบเทิร์น
อุ้ยเชี่ยปิ้วปิ้วเหรอ
ทำไมวะ นี่เดี๋ยวกูต้องให้อาจารย์โค้ดมาเล่นเองมาสอน
จบเลย
กี่โมงแล้ว
ทำไมวะ
ทำไมวะ
จั่ว
ทุ่มสี่สิบหกครับ
อะไรดีวะ
แปด
ไปอะตีมึงบล็อกกูเปล่า
ไม่
มือไป เยอะอะ
แปดจบ
สมมติแกนไอซีแกนไม่ออก
ห้าอะไรล่ะไอ้ควาย
สั่งเลยตอนไหน
ไอ้ควาย
อ้าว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 
ต่อไปสี่
งั้นจัด
นี่เป็นกล้ามเป็นกล้ามไง
อ้าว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 ทำ
ไม่
เฮ้ย
พ่อมึงเหรอ
กดแตกหรือเปล่าแบบ
เฮ้ยใจเย็น ใจเย็นทุกคน
เคย
เฮ้ยมึงดุ
ใจเย็น
เคยดู
จังวะ
เคยดูในนั้นป่ะในในญี่ปุ่นไอ้ใน
เฮ้ยกูเล่นอะไรพี่บอย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
มี
ฝรั่ง
กูคิดก่อน
อยู่ใบเดียวให้มึงเล่น
ที่ชอบแบบ
แล้วเมื่อกี้กูเรียงอะไรไป
ไม่ต้องสนใจ
ไม่ตี
อ๋อโอเคโอเค
ไม่ตี ตีทำไม ตีให้บอกตาย
รู้เรื่อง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 
ฟ้ามันหมุนนะก็หมุนอยู่แล้วป่ะไม่ใช่เหรอ
บูทไงเออ
ไม่ใช่ไอ้ไอ้ข้างล่างมันหมุนก็จับสิ
ฮ่าฮ่า
เออเอา
แปดโจทย์
ใช่
เทคลีด
จบเลย
โอเค จบเทิร์นครับ
เมื่อกี้ก็เป็นตอนกูจับมันก็หมุนอย่างเงี้ยแหละ
เอาระเบิด หัวพ่อทำไมวะ เออ ซูโม่นี่
เฮ้ยมึงโดนนะ
เสือกเอ้ คุยกับมันเสือกอะไรเล่นของมึงไปไอ้เหี้ย
ต่อต่อรัวนะ ต่อรัว
ก็เล่นชัวร์เอาเก่งดี
นี่เสียงในหัวกู
เนี่ยเราก็ไม่มีความหมายแล้ว
ตอบแพ้เสียงในหัว
โทษโทษโทษ
เฮ้ย
ไม่คิดอะไรเพลินไปหน่อยเหรอ
เอางั้นเลย
อะไรเพลินไปวะ
เกาะเกาะเก่งดิเออ
มันมันไม่ถึง
โอ้ยโอเค อันนี้โอเคนะอันนี้โอเคนะ
เป๊ะ
แบบ
ตอนนี้
ตีบล็อก โอเคเอาเลย
เฮ้ย
ใช้นี่ก่อน
มือกี่ใบมือกี่ใบ
มึงจะใช้เปล่ามือกูเก้า
สิบสองจ้า
ใช้ทำเหี้ยอะไรใบนั้น
ใบ
หลังฉันก็
มันจะรีมือ
ไลท์
ก็มันรีไหม
มันจะรีมือเออ มันจะรีมือเราอยู่เฮีย
อยากรีก็รีไป
เตอร์
เออ อยากรีก็รีไป
โดนรูดไงปึ๊บ
เด็กมันยืนแปด
แค่นั้นแหละซูโม่
โดนรูดคืนไง
เรา
โอ้ยไอ้เหี้ยโคตรดี
เอาเคาะนี้ก่อน
เอ้ยตรงเป๊ะ
เอา
เป๊ะ
เอาเลยนะ
หมา
เป๊ะมาก
ได้
ตัวนี้เขียนไปเดี๋ยวใช่ใช่ใช่
ตายเลยหัวหน้า
เห็นไหม
เชิญ
ตัวดีกว่าดีกว่า
จ่ายเอ็กซ์ซอนเลย
เฮ้ยผมไม่ใช้แล้วว่ะ
รออันนี้เบาสุดเก้า
ลบนี้ด้วย โดนแค่สองพอ
เก้าเลยครับ
จบเลย
สิบ
เออจั่ว
เฮ้ย
สิบ
ไปครับ
สิบบวกสองพันนะ อย่าลืมนะมันดีดียืนแปด
เอามึงเอาไหมมึงอยู่แผงกับกูปะ
อืม
มึงอยู่แผงกับกูไหม
บล็อกบล็อกปลาดิมึงบล็อกปลา
ของมึง
เออ
ดิ
ของของมึงไม่ต้องใช้แล้ว
มึงไม่ใช้แล้วไอ้ควาย
เออ
เออบล็อกแปดใช่ไหม
สิบ
แล้วก็ใจ
สิบ
เอาสิวะอีสัตว์หลอกกู
ไม่ได้รอ กูพูดอยู่
ก็บอกอยู่ว่าสิบ
เออ
เดี๋ยวนะรีซอนเท่าไหร่วะ
แล้วมึงยังยื่นให้อยู่เลยไอ้โง่
ห้ากูลืมหยิบเหรอ
เดี๋ยวสิบได้ไหมกูขออีกกูไป
ใครก่อนกูก่อน
เอามึงก่อนมึงห้าใช่ไหม
สามพัน
เออ
อ๋อ ถูกแล้ว
เย็ดแม่เอ้ย
กูมีตรงไหน
เออเออเออ
เอาเอาเอาเอ้ยเดี๋ยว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 
มึงไม่ผิดหรอก เก่งมากเพื่อน
ถูกแล้วถูกแล้ว
เจ็ดแม่
เรื่องบล็อกปลาพ่อมึงเหรอ
เจ็ดแม่
มึงยืนแปด
เมื่อกี้มึงบอกให้กูบล็อกเด็ก
เจ็ดแม่
แล้วมึงยืน
ไอ้
อ้าว
แปด
เหี้ยกูยืน
จว
ก็
แปด
หนึ่งด้วย
กูเห็นคนโง่ไง
เท่าไหร่นะสิบ
สิบ
แล้วมึงยืนแปดบล็อกกับ
เออกูเห็นคน
ไอ้
พ่อ
โง่ไง
เหี้ย
จบเลย
กูบอกว่ามึงจะใช้ทำเหี้ยอะไรไปนั้น
ไอ้ควาย
ว่าเออ
ต้องไปเหลือที่อะไร
สนุกมากไหม
อันนี้สิบ
สิบสอง
หนุก
สอง
ลีด
จริง
อ๋อ
ตาย
ไอ้เหี้ยโง่ซ้ำโง่ซ้อน
อืม
โง่ไม่เผื่อคนอื่น
โอ้ดูกันโ
เอาเลย
โอ้
เอา
ต
ไม่บอกไม่ไม่บอก
ย
มันมาเป็นเซต
หน่อย
โอ้
ไม่บล็อกไม่บล็อกปลาเออ
ย บล็อกป่าเหี้ยอะไรล่ะ
ขออีกพันหนึ่ง
ขออีกพันหนึ่งขออีกพันหนึ่ง
เอาขออีกพันหนึ่งเหรอโอ้ขออีกตั้งพันหนึ่ง
ขออีกพันหนึ่งสิบสองไง
โอเคโอเคเอาเก่งดิ
ฉันหิวแล้วฉันกินข้าวเมื่อกี้
เข้าเบสเลย
ไม่ไม่เล่นละ
ซูโม่ ฉันไม่ไหวแล้ว
เรียบร้อย
เรียกเหรอ
ผ่าน
จบเลย
มึงเทคลีก่อน มาได้ทีเลยไอ้เหี้ย
เอาถ้าเขาเอ็ดบอร์ดเราก็ได้จั่ว
ฮ่าเหี้ยก็บอกให้กูจั่วเมื่อเดียว
ไอ้
แล้วจั่วมาทำอะไร
บอกไอ้เหี้ยจั่ว
แล้วมึงเจือมาทำอะไรมึงคิดดิมึงคิดดิ
ก่อนมึงจะเถียงคิดสิ
มึงคิดก่อนดิมึงคิดก่อนดิเหี้ยมันไส้ละ
โอ้มึงคิด
พี่พี่รู้ไหมว่าเสียงพี่มันจะแบบโดนดูดเข้าไปในคลิปผมอะ
เฮ้ยจริงเหรอ
มึงคิดดิวะ คิดสิมาร์ค
มีมีเพี้ยนมาเลย
โง่ไอ้ผาย
เออ
ไอ้เหี้ยไอ้ยกูเรียงอะไรไปวะอย่างงี้ทีกูต้องจั่วใบนู้นพี่บอยแล้วก็เล่นใบนี้ไอ้เหี้ยนี่นี่ปึ๊บปึ๊บ
แรงจังไอ้เหี้ย
พี่บอยบอย
อ๋อคือมึงกะเอาคุ้ม
ปล่อยแม่ง
มันได้แค่นี้อ่ะ
นะ
ก็มึงจะถือ
เอาเอา
มึงจะถือแต่แมวน้ำไปถ้ามึงเล่นใบเนี้ย
ก็จริงเฮียตีดิเฮีย
ไปครับ
มือไปนะ
นอนก่อนนะเว้ย
มึงนับเองแล้วกัน
เก็บละเก็บไปใบอ่ะ
กูเอาก่อน
เบอร์ตีกันเก้าอ่ะ
อ้าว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 
เดี๋ยวดิโวยมึงพาล้วนกูกูสมองไหลเลยไอ้เหี้ยงั้นกูขอตรงนี้หน่อยขออีกทีดิขออีกทีมึงไป
จั่วจั่ว
อ่านับเองแล้วกัน
ทิ้ง
เจ็ดใบเอ็ดแม่
ไอ้เหี้ยเออ
ถามนี่มึงกี่ใบมีกี่ใบ
เฮ้ยนี่สูตรเดิมนี่หว่า
มือกี่ใบครับมือกี่ใบมือกี่ใบ
เจ้แม่ถามแล้วไม่เอาคำตอบถามพ่อมึงนะควายเอ้ย
ก็ขอเก่งดี
โอ้ยเหยียดแม่
อืม ยกหมาแหละอืมยกหมาไหมอะ
โดนกูเล่นกูเลย
เขาจะลงกี่โมงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยก็ต้องยกหมาเลยวะ
ไม่ต่างเลยกูกูกูพูดได้อยู่เดียว
ก็จริง
โอ้นี่ไง
เฮ้ยเรา
มึง
เอาเขาเบรเลย
ให้มันทำดิ
ไลท์หนึ่ง
เอายิ่ง
โอ้
แต่
ขึ้นมือ
อ๋อ
จบเลย
ตัว
ให้มันเป็นไปตาม
แปลกๆว่ะ
Animal
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แปลกๆเหรอ อันนี้แปลกๆเหรอ
เสียอยู่วัน
เพื่อ
เดี๋ยวนะสี่
สี่
ลงมาดิเหี้ยโดนกู
แล้วก็จ่ายหนึ่งห้า
ตั้งแต่กูเล่นสามมนโง่มา
จั่ว
ไม่เคย โอ้ยแล้วมึงจะไปตีผ่านในบล็อกสิบสองยังไงล่
อยากได้ครับพี่ เอ้ยขอไปบล็อกด้วย
กูก็ไม่รู้เลยไอ้เหี้ย
ะ
เบิด
ไอ้
มือสาม
ตาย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 
ผือ ลองดูลองดูก็เก่งดีเหี้ย
บูทสี่
เหลือหกด้ง
เทโปเหรอ
ก็ทิ้งเล่นล็อกไปแล้ว
ใช่
โอ้แย่งเลย
พี่บอยบอกให้กูทิ้งไง
โอ้แย่งเลย
ก็พี่บอยบอกให้กูทิ้งไง
ตัดเปล่าตัดเปล่า
ตาเปล่าโอ้ยเชี่ยมือหายทั้งสองใบเนาะโอ้
เออ
เออ
แย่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 
เออก็เก่งดี
สี่อะ
ดีไม่เปลี่ยนมือให้เมื่อกี้แม่งเล่นไม่ได้อยู่ลำบากเลยนะ
อ่ะ
มือไปเนาะมือไป
อ่าเนี่ยเอาดู
โอ้โห
มียัง
ก็พุดดิ้งมาเมื่อกี้ยังจะถามมือกี่ใบทำเพี้ยอะไร
โชคดีไอ้เหี้ย เออ มึงบ้าไปดิ
เห็นไหม
จบเท่านั้น
เดี๋ยวนะกูคิดก่อนกูคิดก่อนกูคิดก่อนแป๊บนึงเอ้ย
คือมึงคือมึงกะยิง
สามครับ
โรเจอร์เฮียอะไรวะยังไง
บอดกูตายเลย
ทำได้แค่นี้
อ่ะ
เอา
เนี่ย
อะไรอ่ะ
ชีวิตคนดิ้นรน
เดี๋ยวนี้เขามีมีมใหม่แล้วนะมึงรู้เปล่า
มีอะไร
เดี๋ยวกูให้หนึ่งไลค์อะ
อ่ะเรื่องของมึงอ่ะไอ้เหี้ยโจ๊ดโจ๊ดยืนเก้า
เอ้ยเก่งดีนี่
เดี๋ยวกูให้ไลค์
โต๊ด
เหี้ย
นี้เลย
ไหนยืนเก้า
นอนลบ
โจนไหนยืนเก้า
เอา
โอ้โห
ยืนเจ็ด
เต็มที่เลย
กูลบด้วย
ตีไหมล่ะ
อ่ะเก่งนี่
ติดลงตีไหม
ลบอีกสอง
ก็จริงเฮีย
กูไม่เจ็บสักแอะ
เอา
เก้าบอกไหม
เก้านี้เหรอ
เออ
ใช้ก่อนนะใช้ก่อน
อ่ะใช้ก่อนนะเออถูกถูกถูกจัวไปจัวเกต
ของหมา เฮีย จบเลย
ตัว
เนี่ยกูเต็มข้อปะ
ก็ดีนะ ก็ดีก็ดีไปได้ใช้
แต่กูหมดละ
วันนี้กูว่าหลอกนะ ได้ใช้
ใช่ใช่ใช่กูว่าได้ใช้จริง
มือกูหมดละ
สมองไหลจัดกู
เท่าไหร่นะ
เก้าเอง
เก้า
อืม
บล็อกโชว์ไว้
เอ๊ะหรือบล็อกใส่กี่ใบวะใบนี้พี่บอย
เลยครับ
บูทอีกรอบ
เอาเดี๋ยวจั่ว
ไปเดียว
อ๋อ
เป็นแปดถูกไหม
ผู้ชนะมันหลายทีนะใช้ใบเนี้ย
มันบวกบวกไปหก
อื ม
แปดแปด
เป็นแปด
ก็เปิดเจ็ดดู
เอ้ย
ชี้เฟิร์สไป
อื้อหือไอสัตว์คือบอกว่าให้กูเลือกว่างั้น
ก็เปิดหกดู
จะปิดเลยเปล่า
ไม่เลือก เลือกว่าตายตัวไหนไง
เปิดหกเปิดหกรับให้เลย
เปิดถกรับให้เลยเหรอ
จริง
เฮ้ย
กู
อันนี้
แปด
ป่าไอ้
ปลายควายนะ
ยิงสอง
สองอันนี้
เหลือกี่ดงนะเหลือกี่ดงนะ
แต่มี first strike
เหลือสามด้ง
มัน
เหลือสามดง
เอ่อ กีกันสามใบมึงจะกล้าตีกูเปล่า
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
คิดก่อน
มึงใช้มึงใช้ให้หมดแล้วกันสามใบมึงจะเหลือดงแค่สี่ไอ้สัตว์
เออ ไม่กลัว กูไม่เธอหน้ากูไม่เล่นดงแล้ว
อืม เอาเปิดเจ็ด
เจ็ดสองพัน
ทำนองนี้กัน
นะ อืม
อุตส่าห์ยิงแล้ว
จบเถอะเออ
ไม่เห็นทำเป็นอย่างนี้
กูสายยิงจริง
เดี๋ยวกูลงใหม่ก็ได้นะ
ถือโรเจอร์ไว้ก็บอกกูมา
นะครับ
กูลงใหม่ก็ได้ไอ้เหี้ย
เออ
เก่งดิไอ้สัตว์
ไปดูก่อน
เฮียเพราะกูมีชินไง
มันไม่มีอะไรให้หยิบ
ใช่ไหมคุณก็แปลง
สัตว์
ยิงซะแรงเลยไอ้เหี้ย
ฮะ ตีแปดเหรอ
ยิงซะแรงเลย
มันไม่มีของ
เออ
เฮ้ยอย่ามาโต้อย่ามาเตออย่ามาเตออย่ามาเตอ
ยิงอะไรยิงอะไร
ตีลบด้วย ไม่เจ็บ
ก็
เจ๋ง
กดเทคไป
มีแปดแปดสอง
สี่ แล้วก็
เอ้ย
แปดหนึ่งงัด
ลบเออเจ๋งดิ
ไม่มีเอสไม่มีหรอกไม่ไม่
ห้า
เอ้ย
จบเทิร์น
บล็อกบล็อกกล้าตีเปล่า
เออเจ๋งดิตัว
แปด
กูมีใหม่จริง
ครับผม
อืมมันมีสองพันใบนั้นคือใบที่หยิบ
แป้งมันใช้ไง
ไปไหนวะ
น่าจะมีแต่ขอบเลย
ระเบิดครับ
ขอเก้าอะขอเก้าอะ
เอาไม่อยู่นี่
ก็ก็ก็เก่งดีก็เก่งดี
เจ็ดเก้าดิ
ครับ
เก้าลิตร
อืม
แล้วก็แล้วก็
เอามา
กันตัว
อืมเจ็ดสองไม่มี
อืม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 
แค่ว่าแปดคุ้มกว่า
มึงเห็นอะไรเมื่อกี้ลือ
สามเวฟเหรอเอ๊ะสามเวฟ
เออ ใช่
เอ้ย
อุ้ยเบรกเลย
ตัว
กูไม่อยากเล่นแล้ว
เออเฮียลืมจัว นี่กูเนิบตัวเอง
ไม่อยากเล่นแล้ว
สุดโหดยังไงล่ะไอ้เฮีย
เฮีย
เจ็ดแปด
เฮ้ย
แปด
มึงทำ
ขอโทษนะไอที
มึงทำลีดที่กูรักแบบเปื้อนวะ
แปดดิ
แปดตีแรงยังไง
กี่กันมา
อันนี้ฟาตุ่มนะ เผื่อคนดูลืม
เอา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 
โทเค็นชิ้นนี้ไม่มีนะ
อีกสองเวฟนะ
มีขี้เกียจหยิบ
กูไม่สน
บล็อกไป
อ่า
อ่าเออเย่เย่
ก็นี่ไงกำลังจะบล็อกปลานี่ไงคิดอยู่
ก็ตีแปดไอ้ควาย
เท่าไหร่นะแปดเหรอ แล้วหยิบแล้วหยิบใบนี้ทำไมเฮ้ยบล็อก
ตีไลท์ลบ
ปลา บล็อกตีเปล่าบล็อกคุณจะตีผมเปล่าอืมอืมใจเย็นพี่บอยมึงอย่าโบ๊ะกูนะ
ใจหนึ่งงัด
อืมเชื่อแล้วไง
ผ่าน
โอ้ยติ๋มว่ะอะไรวะ
เฮ้ย
ยก
เทคลีดติ๋มเฉยโอ้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเอ้ย
จบเทิร์น
เหลือจะเชื่อพ่อ
ไอ้ไอ้สัส
ต้องสู้มึงเงี้ย
เฮ้ย มึงต้องหยิบใบนี้
ฮะ
อืม
หยิบเหรอ
ครับผม
หยิบใบนี้
หมดละ
มึงเรียงเหี้ยอะไรวะ อ๋อโอเค
มือไม่มี
มึงมีสิทธิ์เลือกเลยไอ้เหี้ยมึงเดินทางเนี้ย
บิดหนึ่ง
รับดิ
ดอกมันขึ้นลงไป
รับดิ
หก
เขาปลาลีเนี่ย
กู
เออเขาตีลีดไง
กูก็ไม่บล็อก
ต้องรับ
นี่ไงเบิร์ด
รับเปล่ารับจริงเปล่า
แล้วก็จั่ว
จ่ายจ่ายหนึ่งเดียว
ตัวหนึ่ง
อุ้ยบอร์ดจะเต็มแล้วนะ
จำแม่ง
บอร์ดห้านะน้อง
ก็มาดิ ทำได้เหรอ
เขารับไปแล้วมึงเล่นไม่ได้แล้ว
หึ
มึงต้องเล่นใบอื่นแล้วเขารับไปแล้ว
เหรอ
มึงเล่นใบนี้แล้ว
นี่เออ นี่ไง
สอง
บอกครับ
สอง
มึงอีกไหมนะ ขออีกทีดิ
ตีเวฟเลย
สูตรเดิม
อืม
หกใบโอเค ก็เก่งดีไอ้เหี้ย
มีอะไร
มือออกไปก็เก่งแล้วเหรอวะ
ยืนลุก
โอ้
แปดดิแปด
แปดหน้า
หน้าหน่อยนี่
หน้าแปดลีด
เอ้ยหน้ามึง
สอง
ไรก็หมดแล้วมึงก็ตีเลียบอดของแมวน้ำหมดแล้ว
กดจริงก็ดี
ไม่เพิ่มมาอีกตัว
มันต้องมันก็เห็น
อีกมีดอน
ก็อย่างมากก็หมื่นเดียวไหม
อีโก้กูมันหนาซะด้วย นี่ไง
ฟรีดอมเหรอไม่นะพี่
ลีแล้วปลาหนึ่ง
อืม
ฟรีดอมเบรก
ลงดิ ลงดิ
สาม
นี่
เออ
เอ้ยไหนๆ
กูเชื่ออาจารย์กู กูเชื่อพี่บอย
ชื่อไอ้เหี้ยอะไรเถียงทั้งวัน
Once per turn
อีโก้กูมันหนาไง
มึงเนี่ย
นี่ไง
หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn when you pair this pilot with a
เอออะไรนะ
จบเลย
unit
แปะ
เพราะว่า
pair
อืมแปะ
สอง
บอกไปแล้วครับ
สอง
ทำอะไรไม่ได้อะ
pair pair ระหว่างที่ pair อยู่เนี่ยระหว่าง
เยอะจัด
ใช่
ที่เสียบมี
ไอ้
เอ้ยบ้าไปแล้ว
มีคนเสียบ
มึงถือใบเดียวพอ
ทุก turn ตอนนั้น turn turn ละครั้ง
เออ
ฮะ
ไม่มีบล็อก
ไอ้เหี้ย
ก่อนที่จะ
เอาเก็บไปหมดเลยเหรอโอ้ย
เออ
ก่อนที่เทคสองใบนี้
เขารูปไปแล้วไอ้เหี้ยโอ้
งัดด้วย
หนึ่งครั้งต่อ turn
เออเผื่อมันมี
ไลท์หนึ่ง
อ๋อ
เออ
โอเค โอเค
ไลท์แล้วก็
ก็เก่งกว่านี้
เออ
แปะ
ยังยังไม่
เก่งนะได้ที่แล้วไง
ต้องหาพี่บอยปะ
เป็นเบสกูแตกไง
พี่บอยครับ
บอยไอ้ลบสองของ
ใช่ ต้องเบรดไปสุดท้าย
Text Freedom Text Freedom
แม่งเบสไปท้ายอย่างเงี้ยรอด
ไอ้นี่มันต้องลงด้วยเหรอ
ลบสองเนี่ยต้องแพ้กับไปหรือลบไปเลย
เฮ้ย
ต้อง
เกือบแต
ไม่ได้ก่อนไม่ได้
ต้อง
ก
ซื้อใหม่ใช่ไหม
เกือบแตกไอ้เหี้ยอะไรไม่มีเลย
ต้องเห็นคนเสียอ่ะ
อ่ามีคอนเซ็ปต์อยู่แล้ว
มือไป
นะ
ไม่อยู่แล้วไม่ได้